สวัสดีครับ หลายท่านก็คงจะสงสัยใช่ไหมครับว่า รถรุ่นใหม่เนี่ยไดเออร์ ไดเออร์หายไปไหน เอ๊ะหรือเข้าไปติดไว้ตรงไหนนะครับแล้วก็ ตาแมวที่เราจะตรวจเช็ค น้ำยาที่อยู่ในระบบแอร์ ก็ไม่มี เอ๊ะแล้วก็มันหายไปไหนนะครับ แต่สำหรับบางรุ่นก็อาจจะมีตาแมวอยู่นะครับ หาแล้วก็ไม่มีไดเออร์หายไปไหน ไม่มี จะเช็คน้ำยายังไง ไม่มี ในบางรุ่นก็จะมีตาแมวอยู่นะครับมีช่องมองให้เราดู น้ำยาในระบบได้นะครับ แต่ทีนี้ ตำแหน่งของไดเออร์ไดเออร์หายไปไหนเอาติดไว้ไหน บางรุ่นก็จะติดอยู่ที่ อยู่ที่ใต้ ใต้ ด้านข้างนะครับในกาด กาดกันชนนะครับบางรุ่นนะครับ แต่สำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ไดเออร์เขาจะมาติดไว้กับ เป็นชิ้นเดียวกัน กับ แผงคอนเดนเซอร์นะครับหรือว่าแผงคอยล์ร้อน ก็คือ ส่วนนี้นั่นเองนะครับนี่คือ ที่อยู่ของไดเออร์นะครับ ภายในก็จะมี เป็นไส้กรอง เป็นแท่งยาวๆนะครับแล้วก็มี ตัวดูดเก็บความชื้นเหมือนกันกับไดเออร์รุ่นเก่าๆนะครับ ที่ด้านล่างของหลอดตัวนี้นะครับก็จะสามารถเปิดได้นะครับ ตัวนี้จะเปิดได้เพื่อเปลี่ยน ตัวใส้กรองนะครับ ซึ่งเราก็จะ เปิดก็ต่อเมื่อมีการ เปลี่ยนถ่ายน้ำยาหรือแวกน้ำยา แวกน้ำยาแอร์ใหม่เติมน้ำยาแอร์ใหม่ ก็จะต้องเปลี่ยนกรองน้ำยาทุกครั้งนะครับ เห็นไหมครับรุ่นใหม่ก็จะไม่มีแล้วนะครับแต่ถ้า รุ่นใหม่เนี่ยถ้าจะเปลี่ยนเป็น แป๊บแป๊บท่อทางของน้ำยาแอร์นะครับเราก็อาจจะใช้ ไปหาเลือกรุ่นที่มี ช่องตาแมวก็ได้นะครับ นะครับอย่างของ Revo ก็จะอยู่ที่ตัวนี้นะครับอยู่ที่ตัวนี้ Revo ตัวนี้จะเป็น After Cool หรือว่า Intercool นั่นเองนะครับด้านหน้านี้ด้านในก็จะเป็นแผงของ Condenser Air นะครับ เพราะฉะนั้นในการตรวจเช็คน้ำยา สำหรับรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็จะต้องใช้ เกจเกจวัดน้ำยาเท่านั้นนะครับในการตรวจเช็ค โดย ต่อต่อหัวเกจเข้ากับ จุกเติมน้ำยานะครับด้าน ด้านโลนะครับ แล้วก็ใช้เกจ เสียบ เพื่อทำการแล้วก็ติดเครื่องแล้วก็เพื่อเช็คแรงดัน นะครับเพื่อเช็คแรงดันด้าน โลนะครับหรือว่าบางท่านที่สงสัยด้านไฮก็ใช้เกจน้ำยาด้านไฮมาต่อเข้ากับ ด้าน high pressure ได้นะครับโดยตัวนี้นะครับ หลายคนก็จะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าเราไม่มีเกจน้ำยาเนี่ยเราจะ เช็คน้ำยาแอร์ได้ยังไงนะครับ กรณีที่แอร์ไม่แอร์ไม่เย็นสู้แดดไม่ไหว เราจะมีวิธี รู้ได้ไงว่า ตัว น้ำยาแอร์เนี่ยเต็มหรือไม่เต็มนะครับ ปกติแล้วระบบน้ำยาแอร์นะครับ ก็จะไม่มีการรั่วซึมไปไหนนะครับก็จะเป็นระบบปิดหมุนเวียนในระบบ น้ำยาแอร์จะรั่วหรือจะหมดได้ก็ต่อเมื่อ ท่อแตกนะครับ ท่อท่อน้ำยาแตกรั่วซีลซีล O-ring ซีล O-ring ที่อยู่กับสวิตช์ pressure switch ซีล O-ring ตามข้อต่อนะครับ ซีล O-ring ตามข้อต่อ ถ้าซีลรั่วก็จะเห็นเราก็จะเห็นคราบน้ำมันหรือว่าคราบฝุ่น เปียกๆแฉะๆอยู่นะครับก็คือซีล O-ring รั่ว ถ้ามีคราบตรงนี้ก็แสดงว่า น้ำยาแอร์ มีโอกาสที่จะรั่วออกได้นะครับ เช็คตามจุดข้อต่อนะครับ ถ้าในนี้จุดนี้ก็ก็มีโอกาสรั่วได้นะครับที่จุก จุกเติมน้ำยานี้ก็จะมีโอกาสรั่วได้เราก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือหมุนขันปิดให้แน่น ขันแน่นเข้าไปอีกก็ได้นะครับซึ่ง ก็จะมีเครื่องมือเป็นปลายแหลมๆนะครับแล้วก็มีเป็นง่ามเสียบเข้าไปเหมือนกับจุก จุกหมุนปิด ตัว เติมลมหรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็จะ หมุนปิดได้นะครับ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าแอร์น้ำยาแอร์จะไม่รั่วไปไหนได้ นอกจากจะมี รอยรั่วหรือจุดรั่วซึมนะครับ จุดหนึ่งที่จะทำให้แอร์ไม่เย็นได้นะครับ ก็คือ กรองแผ่นกรองอากาศของแอร์นะครับ ครับนี่ก็คือตำแหน่งของ กรองอากาศของแอร์นะครับ อันนี้เป็นของ Fortuner นะครับ เราก็แค่เปิดแล้วก็ยกขึ้น ยกกล่องออกมานะครับ แล้วเราก็จะเห็น กรองอากาศด้านในนะครับ ก็มีฝาครอบ ถอดฝาครอบออกนะครับ แล้วก็ ดึงไส้กรองออกมา ซึ่งกรอง ตะแกรงกรองตัวนี้ เมื่อใช้ไปนานๆก็จะมีการเสื่อมหรือหมดสภาพนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเราจะใช้วิธีล้างทำความสะอาดก็ได้นะครับ ในกรณีที่เป็นใยสักหลาดนะครับ แต่ถ้าเป็นใยกระดาษ ใยกระดาษเนี่ยก็จะไม่สามารถที่จะถอดล้างได้ เพราะว่า จะกรอบมีการกรอบแตกเสียหายนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันหนึงก็ไม่กี่ตังค์ครับ สี่ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้เมื่อกรองอากาศตัน เมื่อกรองอากาศตันก็ทำให้ลมพัดลมที่ ตัวนี้จะเป็นพัดลมนะครับตัวนี้เป็นพัดลม พัดลมก็จะดูด ดูดอากาศในห้อง ในห้องเก๋งดูดอากาศในห้องเก๋งผ่านไส้กรองไม่ได้นะครับ เพราะว่ากรองอากาศตันแล้ว ทำให้ลมออกไม่เต็มที่นะครับลมจะออกมาที่ช่องแอร์ไม่เต็มที่ ทำให้การหมุนเวียนของอากาศ ภายในห้องเก๋งเนี่ย ได้ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ เพราะฉะนั้น ในกรณีที่เป็นรถรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ไม่มีไดเออร์ไม่มีช่องตาแมวให้เช็ค แล้วเกิดอาการของ แอร์ไม่เย็นเนี่ย เราอันดับแรกก็ก็ควรที่จะ ดูที่สวิตช์ปรับอุณหภูมิก่อนนะครับ ปรับอุณหภูมิก่อนว่า เราปรับไปตำแหน่งตำแหน่งไหนอุณหภูมิกี่องศานะครับ เราก็ดูอุณหภูมิก่อน แล้วก็ มาดู กรองนะครับ เป่าล้างตัวนี้สามารถทำได้ด้วยตัวเองนะครับ ง่ายๆครับแอร์บ้านเหมือนกันครับ ช่วงนี้แอร์บ้านร้อนก็เพียงแค่เพียงแค่ถอดฟิลเตอร์ออกมา ใช้น้ำฉีดฉีดล้างล้างเคาะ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 หน่อยก็ใส่กลับ แล้วก็แอร์ก็จะกลับขึ้นมาเย็นเหมือนเดิมนะครับ โดยไม่ต้อง จ้างช่างเรียกช่างเข้ามาล้างแอร์มา เป่าฝุ่นให้นะครับ ซึ่งกรณีที่กรองอากาศตันเนี่ย สิ่งสิ่งบอกเหตุหรือว่าสิ่งที่จะทำให้เรารู้ว่ากรองตันนี่ก็คือเสียงพัดลมเสียง blower ดูดดูดอากาศเนี่ย จะมีเสียงดังผิดปกตินะครับ เสียงดังจะวู้ เหมือนเสียงอู้นะครับ เหมือนเสียงอู้ จะมีเสียงดังของพัดลมขึ้นมา ให้เรามา ถอด ใส่กล่องล้างทำความสะอาดนะครับ หรือว่า เปลี่ยนใหม่นะครับ วิธีใส่กลับก็ไม่ยากนะครับ ก็ใช้ปลายด้านหนึ่งเกี่ยวที่หูด้านในก่อนนะครับ ใช้ปลายด้านหนึ่งนะครับ เกี่ยว ที่หูด้านในก่อน ซึ่งการถอด แผ่นไส้กรองเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับสำหรับรถกระบะ แต่ว่ารถเก๋งก็จะมีความ ซับซ้อน ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เพราะว่าบางรุ่นก็จะเป็น ระบบ เก๊ะนะครับ เก๊ะก็จะเป็นความหนืดนะครับ แล้วใส่ใส่เก๊ะกลับก็ เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปตรงๆนะครับ แล้วก็ยกตั้งขึ้นวางได้สนิทแล้วก็กดลงนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชม พบกันใหม่ใน คลิปต่อไปนะครับ ในงานต่อไปในโอกาสข้างหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอฝากเรื่องของไดเออร์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ